สวัสดีค่ะ วันนี้คนคุยข่าวกลับมาพบกันเช่นเคยทางหน้าจอ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆ มารายงานมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ เราจะพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ทุกวันนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ที่เป็นช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมไปถึง TikTok นะคะ แน่นอนว่าช่วงแรกของคนคุยข่าวเรานะคะ ก็คือในเรื่องของคุยข่าวดีค่ะ คุยข่าวดีวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีของใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นเราถึงอยากเอามาเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันเป็นในเรื่องของมิจฉาชีพค่ะ ที่มีการอ้างชื่อหน่วยงานต่างๆ แล้วก็มีการหลอกให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนนะคะที่ตกเป็นเหยื่อจากตรงนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะ มิจฉาชีพโจรไซเบอร์ในยุคปัจจุบันก็ หากลยุทธ์วิธีใหม่ๆค่ะ มาหลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทเอง ได้รับการร้องทุกข์จากผู้เสียหายหลายรายนะคะ ว่าได้รับที่เป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่า Message ต่างๆ ได้มีการรับสายโทรศัพท์จากมิจฉาชีพ ซึ่งมีการแอบอ้างค่ะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐก็ดีภาคเอกชนก็ดี มาสร้างความน่าเชื่อถือไปหลอกอุบายต่างๆ เพื่อให้ผู้เสียหายนะคะ หลงเชื่อแล้วก็มีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางการเงินหรือว่าโอนเงินไปตรวจสอบหรือว่าอาจจะส่งเป็นลิงก์มา ให้กดลิงก์เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันของหน่วยงาน ซึ่งมิจฉาชีพสร้างปลอมขึ้นมาก็คล้ายๆของจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นเหตุให้ ผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะ ถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินออกไปเนี่ยจนหมดบัญชีนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ กลลวงต่างๆนะคะที่ทำขึ้นมา ทีนี้หน่วยงานอะไรบ้างที่โดนบ่อยๆไปดูคุณผู้ชม หน่วยงานที่โดนบ่อยๆก็จะมี หก หน่วยงานนะคะที่มิจฉาชีพเนี่ยมักนำมาแอบอ้าง อันแรกเป็นในเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนตัวดิฉันเองเคยได้รับข้อความเหมือนกันนะคะว่าจะได้รับเงินชดเชยแปลงไฟฟ้าค่า เอฟ ที อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยตาสีตาสาบางครั้งไม่รู้นะคะ ก็กดไปบางครั้งอาจจะเป็นผู้สูงอายุที่มีเงินฝากในบัญชีก็กดไปแบบนี้ค่ะ ก็โดนดูดเงินไปเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของกรมที่ดินค่ะ ที่บอกว่ามันจะมีการอัปเดตสถานะที่ดินนะ ต้องดูว่าพื้นที่ของตัวเองถูกหรือเปล่า แปลงที่ดินตรงนี้ถูกหรือเปล่า ก็โดนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในเรื่องของสำนักงานประกันสังคม ก็จะบอกว่ามีการอัปเดตข้อมูล หรือว่าจะมีการโอนเงินในเรื่องของค่าประกันโควิดมาให้ ซึ่งเป็นเงินประกันที่ผ่านมาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะโดนเหมือนกันนั่นแหละ โดนหลอก นอกจากนี้ ใครที่ชอบในเรื่องของสั่งสินค้าออนไลน์หรือว่าอะไรพวกนี้ ก็จะมีอย่างเช่นแฟลตนะคะ ก็เป็นขนส่งอันนึงเหมือนกัน อาจจะโทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุที่เสียหายจะต้องมีการเคลมให้คุณกรอกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็โดนเหมือนกัน นอกจากนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า อันเนี้ยอาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ไปเข้าร่วมข้อมูล ไปเข้าร่วมโครงการของรัฐอะไรแบบเนี้ย ก็จะบอกว่าให้มีการอัปเดตข้อมูลนะ หรือว่ายกเลิกโครงการของรัฐนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มิจฉาชีพตรงนี้มันเข้าไปสู่บัญชีนั้นๆได้ นอกจากนี้กรมบัญชีกลางค่ะ ก็จะมาเหมือนกันส่งลิงก์มาอะไรมานะคะ ทำเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้กดไป ก็โดนหลอกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นหน่วยงานที่มักจะถูกแอบอ้างนะคะ ขณะเดียวกันเองรัฐบาลนะคะ เขาก็มีการออกมาเน้นย้ำบอกว่าหน่วยงานของรัฐเองไม่มีนโยบายในการที่จะโทรศัพท์หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาประชาชน ขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ที่แน่ๆเลยก็ขอให้มีสติ อย่าหลงเชื่อ เพราะว่าจะได้ไม่ตกไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ ก็ออกมาเตือนกัน หลายคนก็อาจจะโดนในส่วนของหน่วยงานที่ไม่ใช่หกหน่วยงานที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนจะกดเข้าไปหรือว่าทำอะไรก็ตรวจสอบให้ดีก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปพักชมสิ่งดีๆกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าคุยข่าวใหญ่รออยู่ค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ รัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสักการะบูชา ถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจนด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่ายได้ประโยชน์ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับหลายๆคนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาวแล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาดูทีวีเปิด เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางดูออนไลน์เปิด พี อาร์ ดี
กลับมาในช่วงที่สองของคนคุยข่าวนะคะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของคุยข่าวใหญ่ ภารกิจของนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของการที่ไปเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ได้แก่หนึ่งในเรื่องของทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือส่งเสริมความร่วมมือด้านการลงทุนมุ่งมั่นดึงดูดให้ออสเตรเลียเข้ามามีส่วนร่วมลงทุนในไทยมากขึ้นร่วมพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคไทยแล้วก็ภูมิภาคแล้วก็ไทยนะคะรวมทั้งจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนไทยลงทุนในออสเตรเลียเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสผลักดันให้ออสเตรเลียร่วมมือกับอาเซียนในการลดความขัดแย้งในภูมิภาคโดยสันติวิธีก็คือโดยให้ออสเตรเลียในฐานะประเทศสมาชิกหุ้นส่วนไตรภาคีด้านความมั่นคงระหว่างออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาและกลุ่มภาคีนะคะมีบทบาทสร้างสรรค์ในการส่งเสริมการพัฒนาในภูมิภาคซึ่งก็จะไปเอื้อต่อการส่งเสริมเสถียรภาพและพัฒนาเศรษฐกิจ สาม คือการผลักดันความร่วมมือในกรอบอาเซียนออสเตรเลียค่ะก็จะส่งผลประโยชน์ต่อไทยอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะการเข้าถึงเงินทุนรวม สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ภายใต้โครงการ Australia for ASEAN นะคะ โดยที่ผ่านมาออสเตรเลียมีการเน้นโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจดิจิทัล ทุนการศึกษา การเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรทางด้านวิชาการอาชีวศึกษา นอกจากนี้ออสเตรเลียได้ให้การสนับสนุนเงินอุดหนุนแก่ประเทศสมาชิกอาเซียนในประเด็นต่างๆ ในกรอบทวิภาคีด้วยไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณสุข นอกจากนี้นะคะในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนอกจากนายกรัฐมนตรีของไทยมีประมุขหัวหน้ารัฐบาลของประเทศสมาชิกอาเซียน แต่ว่าเมียนมาไม่ได้มาเข้าร่วมนะคะ นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย นายกรัฐมนตรีติมอร์เลสเตในฐานะผู้สังเกตการณ์และเลขาธิการอาเซียนเข้ามาร่วมประชุม นายกรัฐมนตรีเองก็มีกำหนดการพบปะหารือกับบุคคลสำคัญทั้งระดับผู้นำประเทศต่างๆ และผู้บริหารบริษัทที่มีความสำคัญระดับโลก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ไปดูเรื่องนี้เขามีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ ที่เสนอโดยกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เดิมบังคับใช้มาเป็นเวลานาน บทบัญญัติบางประการบางข้อไม่เหมาะสมกับปัจจุบันนะคะ ก็เลยมีการจำเป็นต้องทบทวนพรบดังกล่าว แล้วก็มีการยกร่างพรบฉบับนี้โดยร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่หนึ่งพศ ยังจุดๆๆไว้นะคะ มีสาระสำคัญเช่น แก้ไขคำนิยามของคำว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสื่อสารการตลาด และเพิ่มเติมคำนิยามผู้มีปัญหาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพิ่มเรื่องของการห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ หรือบริเวณสถานที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสถานที่หรือบริเวณสถานที่จัดบริการเพื่อให้มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อประโยชน์ในทางการค้า ในเวลาที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด และมีการเพิ่มเติมโทษในกรณีที่ฝ่าฝืนบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่หรือบริเวณสถานที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องมีการชำระค่าปรับเป็นพินัยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นต้นอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งนี้ในเนื้อหาคณะกรรมการกฤษฎีกาจะมีการทบทวนตรวจอย่างละเอียดคำนึงถึงในทุกมิติทั้งในเรื่องของด้านสุขภาพ ด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างสมดุลก็ขอให้รับความเห็นของหน่วยงานต่างๆ เพื่อไปประกอบความเห็นพิจารณาด้วย ก่อนที่จะนำเสนอวิปรัฐบาลเพื่อเสนอสภาพิจารณาต่อไป มาดูหนังสือราชการลับค่ะ ที่สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยส่งถึงกระทรวงการต่างประเทศของไทย ลงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันยี่สิบสี่นะคะมีเนื้อความระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาขอคัดค้านอย่างรุนแรงต่อรัฐสภาของไทยที่จะจัดสัมมนาสามปีหลังรัฐประหารโดยระบุว่าจะสร้างผลกระทบต่อความสัมพันธวิภาคีระหว่างเมียนมากับไทยและขอให้รัฐบาลแจ้งให้รัฐสภาทราบถึงความกังวลของรัฐบาลเมียนมาและไม่ให้จัดกิจกรรมใดๆที่อาจขัดขวางความสัมพันธ์อันดีในอนาคต สำหรับงานสัมมนาดังกล่าวนะคะนายปานปีพหิทธ ธานุกรค่ะพหิทธานุกรนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดิมมีกำหนดขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษแต่ว่าได้มีการยกเลิกหมายดังกล่าวไปก็ไม่ได้ระบุเหตุผลอะไรในการยกเลิกนะคะ ส่วนผู้ที่จัดงานสัมมนาเจ้าปัญหานี้ขึ้นมาก็คือนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร มีการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวค่ะ The Standard ชี้แจงกรณีนี้ว่าเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมาที่กระทบต่อไทยโดยตรงและในฐานะคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ พยายามที่จะให้มีเวทีรับฟังข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อให้การตัดสินใจหลังจากนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆและยืนยันว่างานนี้ไม่ได้มีการไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดไปสู่สาธารณะเนื่องจากเข้าใจถึงความละเอียดอ่อนสำหรับการเตรียมงานนี้มีขึ้นมานานกว่าสองเดือนนะคะโดยรังสิมันต์ยืนยันว่าก็ได้มีการประสานไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดูแลด้านความมั่นคงชายแดนและความสัมพันธ์ระหว่างไทยเมียนมาซึ่งรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพก่อนที่จะมีการจัดงาน นายรังสิมันต์ยังมีการบอกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการส่งรายงานประมวลผลที่ได้จากเวทีสัมมนาในครั้งนี้ส่งไปให้หน่วยงานต่างๆได้รับรู้พร้อมกับคำแนะนำของคณะของกรรมาธิการพร้อมยืนยันว่าก็จะเป็นการทำหน้าที่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศแล้วก็ไม่ได้ต้องการแทรกแซงกิจการของประเทศอื่น นั่นคือท่าทีล่าสุดต่อเนื่อง ต่อเรื่องนี้นะคะของนายรังสิมันต์ ส่วนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันก่อนก็ไปลงพื้นที่ที่ตำบลหนองวัวซอที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีมีการไปเปิดเวทีรับฟังปัญหาที่ดินจากชาวบ้านหนองวัวซอก็มีชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนมาเข้าร่วมงาน ช่วงหนึ่งค่ะมีเรื่องที่นายพิธาพูดแล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา นายพิธาบอกว่าตนต้องแจ้งให้กับพี่น้องให้ฟังในประเทศไทยเป็นที่ดินของรัฐบาลเยอะเป็นที่ดินของราชการเยอะในประเทศไทยมีสามร้อยยี่สิบล้านไร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของรัฐบาล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ของประชาชนซึ่งมีแค่กำมือเดียวเท่านั้น ถ้าอยากเห็นประเทศพัฒนาเจริญขึ้นก็ไม่ต้องเป็นหนี้สินเข้าถึงระบบได้โดยไม่ต้องเป็นหนี้นอกระบบจะต้องมีที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เพราะคำว่าสิทธิ์ที่ดินแปลได้หลายอย่างเป็นสิทธิ์ในการทำกินเป็นสิทธิ์ในการให้เช่าเป็นสิทธิ์ในการบริหารจัดการก็ได้ รัฐบาลให้สิทธิ์ในการเช่าแค่สามปีอย่างนี้ถือว่าไม่เป็นกรรมสิทธิ์ผมจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวทาสียังไม่แห้งเขาจะเอาคืนก็ได้พ่อแม่พี่น้องจะปลูกมะม่วงสักปีสองปีถ้าเขาอยากเอาคืนภายในสามปีก็เอาคืนได้ ความมั่นคงในชีวิตมันไม่มีทำให้คนในรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็ออกมาตอบโต้ประเด็นนี้หลายท่านนะคะข้อความเมื่อสักครู่ก็เป็นในเรื่องของที่คุณพิธาพูดไป ทีนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าการวิจารณ์โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเนื้อหาพูดเพื่อใช้ในทางการเมืองต้องหลีกเลี่ยงและอยากให้มาคุยให้เกิดการแก้ปัญหาจริงๆหากเป็นคนที่เข้ามาทำงานจะรู้ว่ากฎระเบียบต่างๆการแก้ไขปัญหาต่างๆมันมีกระบวนการจึงอยากให้ฝ่ายค้านเนี่ยดูความเป็นจริงแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาประเทศชาติดีกว่านั่งพูดแล้วพยายามมองให้มันเป็นประเด็นของการเมืองอยากให้ดูในรายละเอียดแล้วก็ค่อยมาคุยกัน พร้อมนั่งคุยด้วยถ้าอยากคุยแต่ต้องคุยบนพื้นฐานที่ยอมรับความเป็นจริงก่อนเพราะว่ามันหมดฤดูการหาเสียงแล้วหมดฤดูแล้วสำหรับในเรื่องของการหาเสียงนะคะหรือว่าอาจจะเริ่มต้นใหม่จะหาเสียงอบจ.หรือไม่ก็ไม่รู้แต่ผมว่ามาคุยกันดีกว่าว่าจะแก้ปัญหายังไงและนี่ผมก็เชิญแล้วหากไม่มาคุยก็เป็นเรื่องของเขาอยากให้มาคุยมาติดต่อมาหากไม่มาก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขานะคะของเขาเนี่ยหมายถึงคุณพิธาอันนี้คุณภูมิธรรมพูดนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการโพสต์ข้อความเหมือนกันผ่าน X กันนะคะ พื้นที่ราชพัสดุถูกจัดสรรให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องและยังไม่เคยเรียกคืนสิทธิการเช่าเว้นพื้นที่ติดภารกิจสำคัญทางราชการอย่างเช่นภารกิจทางทหารที่อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนก็จะไม่สามารถให้เช่าได้ ระบบสิทธิการเช่าสามปีเป็นการปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการหากจัดให้เช่ามากกว่าสามปีเช่นสามสิบปีเนี่ยก็จะต้องมีการต่ออายุสัญญาเช่าอย่างต่อเนื่องคราวละสามปีเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเสียค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิการเช่าจำนวนมากในกรณีที่เช่าคราวละสามปี สิทธิในการเช่าที่ดินราชพัสดุสามารถสืบทอดไปยังทายาทได้ตั้งแต่ดำเนินการมารัฐก็ยังไม่เคยเรียกคืนสิทธิการเช่า มีอัตราค่าเช่าที่ต่ำดังนี้นะคะ สำหรับการเช่าเพื่ออยู่อาศัยเนื้อที่เช่าทั้งหมดไม่เกินหนึ่งร้อยตารางวาคิดอัตรายี่สิบห้าสตางค์ต่อตารางวาต่อเดือนเกินกว่าหนึ่งร้อยตารางวาคิดอัตราค่าเช่าห้าสิบสตางค์ต่อตารางวาต่อเดือน ทีนี้หากเช่าเพื่อการเกษตร เนื้อที่เช่าทั้งหมดไม่เกินห้าสิบไร่คิดอัตราเช่ายี่สิบบาทต่อไร่ต่อปีถ้าเกินกว่าห้าสิบไร่เนี่ยคิดอัตราค่าเช่าสามสิบบาทต่อไร่ต่อปี กรมธนารักษ์จะยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าทั้งหมดยกเว้นค่าธรรมเนียมในการรังวัดทั้งหมดและเรียกเก็บหลักประกันสัญญาเช่าเท่ากับอัตราค่าเช่าเพียงหนึ่งปีเท่านั้นผู้เช่าจะได้รับการอำนวยความสะดวกการดูแลจากรัฐในฐานะที่ดินเช่าก็มีการจัดการสาธารณูปโภคเพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเช่นไฟฟ้าน้ำประปาการขอทะเบียนบ้านและการช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายเมื่อเกิดเหตุอุบัติภัยต่างๆเนื่องจากเป็นพื้นที่ในการกำกับดูแลของรัฐโดยตรง ผู้เช่าเองยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสิทธิการเช่าที่ดินราชพัสดุสามารถนำไปเป็นหลักประกันเพื่อขอสินเชื่อจากธนาคารที่ดำเนินการโดยรัฐได้ ทีนี้เมื่อทำสัญญาเช่าที่ดินก็จะมีการยกเว้นค่าเสียหายฐานบุกรุกที่ดินราชพัสดุให้ผู้ได้สิทธิ์เช่า เป็นการแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัฐและประชาชนอย่างยั่งยืน จากความสำเร็จของหนองวัวซอโมเดลที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในความร่วมมือของกรมธนารักษ์และกระทรวงกลาโหมก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่สนใจมาเข้าร่วมโครงการกับกรมธนารักษ์กัน รัฐบาลพร้อมสนับสนุนแล้วก็ดูแลผู้เช่าที่ดินราชพัสดุ ตั้งใจจะขยายพื้นที่โครงการเพื่อมอบสิทธิ์ในที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยและทำกินกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไป นอกจากนี้ยังบอกอีกนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นว่านอกจากภาครัฐจะต้องทำงานให้ประชาชนแล้วหากมีใครนำข้อมูลที่ไม่เป็นจริงไปพูดกับชาวบ้านก็จะเป็นหน้าที่ที่จะต้องออกมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วย ไปดูอีกหนึ่งท่านค่ะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการกล่าวเหมือนกันบอกว่าการลงพื้นที่หนองวัวซอโมเดลมีการไปให้ความรู้กับชาวบ้านซึ่งเป็นความรู้ที่ผมว่าไม่ถูกต้องและเป็นการสร้างค่าสร้างค่านิยมผิดๆให้กับชาวบ้าน จริงๆการลงพื้นที่ของฝ่ายค้านก็ขอบคุณที่สนใจปัญหาชาวบ้านอยากให้ไปทำงานร่วมกันกับเราอะไรที่คิดว่าเราทำบกพร่องก็สามารถติติงได้ที่ผ่านมารัฐยังไม่เคยมีการยกเลิกสัญญาชาวบ้านขอก็ต่อให้ทุกรายข้อสำคัญที่สุดก็คือมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์จริงเราไม่เคยบอกว่าที่ราชพัสดุจะเอามาเป็นกรรมสิทธิ์เราไม่ได้บอกว่าที่ของทหารจะเอาไปเป็นกรรมสิทธิ์ให้ชาวบ้านเราก็ต้องรักษาทรัพย์สินของประเทศไว้ด้วยบอกถึงฝ่ายค้าน อะไรที่รัฐบาลทำดีแล้วเป็นประโยชน์ชมบ้างก็ได้ ถ้าไม่ชมจะให้ความรู้จริงๆให้ในสิ่งที่ข้อมูลมันถูกต้องไปสร้างค่านิยมชาวบ้านให้ลุกขึ้นมาเอาที่รัฐทั้งหมดหรือที่รัฐที่ไหนก็เป็นของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยมันอันตราย ส่วนคุณดนุพรปุณกันค่ะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคเพื่อไทยมีการบอกว่าการที่นายพิธาทำแบบนี้เนี่ยเป็นการฉวยโอกาสทางการเมืองให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนจนอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ที่ผ่านมาการจัดสรรที่ดินที่ทำกินในกลุ่มพื้นที่ราชพัสดุเช่นหนองวัวซอโมเดลเนี่ยนะคะ เป็นการมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุไม่ใช่กรรมสิทธิ์ตามที่นายพิธากล่าวอ้างสำหรับที่ราชพัสดุหนองวัวซอเป็นระบบสิทธิ์การเช่าสามปีประชาชนก็เช่าอยู่ที่เดิมต่อสัญญาได้ตลอดแล้วก็ต่อเนื่องหากจะเช่าเกินสามปีก็ทำได้แต่ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิ์การเช่าจำนวนมากการต่อสัญญาสามปีครั้งเนี่ยก็เลยเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับประชาชน รัฐบาลเพิ่งลงพื้นที่มอบสัญญาเช่าที่ดินในโครงการหนองวัวซอโมเดลไปเมื่อ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและรัฐบาลจะเดินหน้าเพิ่มที่ดินทำกินให้ประชาชนต่อเนื่องในหลายวิธีการ ซึ่งหนองวัวซอโมเดลรัฐบาลก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจในเรื่องนี้มาก มีการตำหนินะคะตำหนินายพิธาว่าหากต้องการทำการเมืองใหม่อย่างสร้างสรรค์อย่างที่ก้าวไกลอยากเป็นก็ควรเริ่มที่การให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนกับประชาชนอันนี้เป็นหลายๆท่านที่มีการออกมาพูดคุยนะคะถึงในเรื่องของการที่นายพิธาเองไปลงพื้นที่แล้วก็มีการไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะก็มีการสะท้อนเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงเรื่องที่รัฐบาลเองก็ลงไปทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ทางภาคอีสานในการมอบกรรมสิทธิ์ ที่ดินทำกินอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุยข่าวโซเชียลรออยู่ค่ะ กลับมาในช่วงนี้คุยข่าวโซเชียลนะคะช่วงที่สามของคนคุยข่าวหากนึกถึงคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปนะคะหลายคนก็อาจจะนึกถึงหลากหลายยี่ห้อค่ะแต่ว่า Lenovo ค่ะบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนเองก็มีการเปิดตัวค่ะแล็ปท็อปรุ่นคอนเซปต์ที่ทำมาเพื่อโชว์เทคโนโลยีจอโปร่งใสระหว่างงาน Mobile World Congress ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในเมืองบาร์เซโลนาของสเปนนะคะ แล็ปท็อปรุ่นนี้ใช้จอแสดงผลแบบไมโคร แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เป็นไร้ขอบเลยนะคะ โดยผู้ใช้เนี่ยสามารถมองทะลุจอโปร่งใสจนเห็นจอด้านหลัง Lenovo มองว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยจะยกระดับประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ผ่านการผสมผสานสภาพแวดล้อมดิจิทัล รวมไปถึงทางกายภาพซึ่งเอื้อการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัตถุทางกายภาพและการซ้อนซ้อนทับของข้อมูลดิจิทัลนะคะ โดยแม้จะยังไม่ออกวางจำหน่ายก็จริง แต่ก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสกับส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะของตัว Lenovo นะคะ แล็ปท็อปที่ทำขึ้นมาแล้วก็มีการเปิดตัวนะคะ จอก็เป็นการโปร่งใสแบบนี้เลยนะคะ ก็คาดว่า ถ้าทำออกมาจริงๆ ก็จะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในส่วนของเทคโนโลยีก็สามารถติดตามกันได้นะคะว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของคนคุยข่าวแล้วค่ะดิฉันพร้อมทั้งทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
กะบ่มีสิทธิ์เมื่อย กะบ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดยินยอมความจนบ่สนอะไรทนเข้าไว้ทนเข้าไว้หัวใจต้องเข้มพอ โชคดีละสิมีบ่นอจะพอสักวัน